เอาน้ำมาใส่ขังไว้ ให้ดินข้างล่างมันนิ่มเนาะค่ะเนาะ พิษเนาะค่ะเนาะ หลังจากไถกลบไปแล้ว เพิ่นก็สิเอาน้ำมาใส่แบบนี้ละเพื่อนๆ จ้า นี่เนาะค่ะเนาะ พามาชมตัวเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มีอะไรสวยๆ งามๆ แม่ลำดวนเห็นเพิ่นนี่กะตอฟาง กับเพิ่นก็สิเปื่อยไปนำน้ำ ก็สิเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอาผ่านมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ เพิ่นตาฮังนกเนาะค่ะเนาะ ซุ่มได้ส่ำนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ เอาน้ำมาใส่ขังไว้ ให้ดินข้างล่างมันนิ่มเนาะค่ะเนาะ เป็นหลายๆ เนาะค่ะ นับบ่ถ้วน น่าจะได้อยู่ 40-50 เนาะค่ะเนาะ อยู่ต้นตาล มีต้นตาลต้นหนึ่ง นี่กะตอฟาง กับเพิ่นก็สิเปื่อยไปนำน้ำ ก็สิเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอาผ่านมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็มาชม อัปเดตหลังจากเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็พามาชมทุ่งนะคะ พุ้นนะเพิ่นเดือนมีอะไรขึ้นมาให้นกได้กิน เดือนมีอะไรขึ้นมาให้นกได้กิน งามบ่ค่ะ เข้ามาใกล้ๆ แล้วนะคะ ฮังนกเป็นร้อยๆ พุ้น หอยตุงตูนติงตีนอยู่คือคอนโดนกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอัปเดตมาให้ดูเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ สิ่งสวยๆ งามๆ รับชมด้วยกันนะคะ เพื่อนจ้า แม่ลำดวนก็มาชม อัปเดตหลังจากเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็พามาชมทุ่งนะคะ พุ้นนะเพิ่นนี่เพิ่นบ่ให้เผาทุ่งเผาท่าเพื่อนๆ จ้า รัฐบาลเพิ่นรณรงค์ไม่ให้เผาทุ่งนา ไม่ให้เผาฟาง มันเป็นมลพิษเนาะค่ะเนาะ หลังจากไถกลบไปแล้ว เพิ่นก็สิเอาน้ำมาใส่แบบนี้ละเพื่อนๆ จ้า นี่เนาะค่ะเนาะ พามาชมต้น ประโยชน์ก็คือ ไถไว้แล้ว เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ไถกลบตอเฟือง ตอฟางเนาะค่ะเนาะ กลบไว้ก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มีอะไรสวยๆ งามๆ แม่ลำดวนเห็นเพิ่น มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็ไถไว้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นหลายๆ เนาะค่ะ นับบ่ถ้วน น่าจะได้อยู่ 40-50 เนาะค่ะเนาะ อยู่ต้นตาล มีต้นตาลต้นหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเนาะค่ะเนาะ พุ้น ฝั่งทางพุ้นคือกัน เริ่มจะได้ทำนาเพื่อนจ้า แม่ลำดวนก็มาชมอัปเดตหลังจากเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็พามาชมทุ่งนะคะ พุ้นนะ เพิ่นอยู่กลางทุ่งนา เพื่อนๆ เห็นบ่ ฮังนกค่ะ ฮังนก คอนโดนกเพิ่นนั่นล่ะเพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็อัปเดตมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อน อันนี้คือเป็นต้นตาลนะคะ เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เพื่อนๆ ฮังนกเนาะค่ะเนาะ รังนกค่ะ ห้อยตุงตีนตุงตานยังมีเดือนมีอะไรขึ้นมาให้นกได้กิน ประโยชน์ก็คือ ไถ ไถ ไถไว้แล้ว เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ไถกลบตอเฟือง ตอฟางเนาะค่ะเนาะ กลบไว้ก็สูงคักสูงแน่เพื่อนๆ สูงคักสูงแน่ เห็นบ่พุ้นนะ ห้อยโอนโตนเอ็นเตนอยู่ มีแต่ฮังนกเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแน่พุ้นนะ น่าจะเดินชมทุ่งเนาะค่ะเนาะ ชมทุ่งนานะคะ เนาะค่ะเนาะ สวยๆ งามๆ เพิ่นสิเอาน้ำ เพื่อนๆ จ้า มาอัปเดตทุ่งนาเด้อค่ะ หลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว เพิ่นก็สิไถไว้จั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ ยังมีต่อ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มีอะไรสวยๆ งามๆ แม่ลำดวนเห็นเพิ่น บ่อพักน้ำเนาะค่ะเนาะ เต็มอยู่จั่งซี้ คือบ่อพักน้ำ นี่ก็ตอฟาง ก็เพิ่นก็สิเปื่อยไปนำน้ำ ก็สิเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผ่านมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ เพิ่นพามาชมนะคะ เนาะค่ะเนาะ อัปเดตให้เบิ่งฝั่งนี้คือกันเพื่อนๆ เบิ่งนกดูพุ้นน่ะ นกย่างหากิน คันเพิ่นไถแล้วนกก็สิย่างหากินแบบนี้แหละเพื่อนๆ นกจะเดินหากินเนาะค่ะเพื่อนๆ จ้า เต็มทุ่งนาอยู่ ไถเสร็จใหม่ๆ บางทีก็มีใส่หอยตุงตูนติงตีนอยู่คือคอนโดนกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอัปเดตมาให้ดูเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ สิ่งสวยๆ งามๆ รับชมด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มีอะไรสวยๆ งามๆ แม่ลำดวนเห็นเพิ่น เพื่อนๆ จ้า มาอัปเดตทุ่งนาเด้อค่ะ หลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว เพิ่นก็สิไถไว้จั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ ยังมีต่อมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนาะค่ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกคือเก่า อัปเดตให้ดูเหมือนเดิมเนาะค่ะ เพื่อนๆ มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนาะค่ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกคือเก่า อัปเดตให้ดูเหมือนเดิมเนาะค่ะ เพื่อนๆ มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือกันเด้อค่ะ เพื่อนๆ เพิ่นก็ไถไว้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆ จ้า มาอัปเดตทุ่งนาเด้อค่ะ หลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว เพิ่นก็สิไถไว้จั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ ยังมีต่อมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนาะค่ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกคือเก่า อัปเดตให้ดูเหมือนเดิมเนาะค่ะ เพื่อนๆ ต้นตาลนะคะ เพิ่นสิเอาน้ำเข้ามาแบบนี้ละเพื่อนๆจ้ะ เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบ่อพักน้ำเพิ่นเพื่อนๆ ข้าวเป็นเขียวๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอข้าวเป็นเขียวๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิไถกลบไปแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้แบบนี้ละเพื่อนๆจ้ะ อยู่กลางทุ่งนาเพื่อนๆเห็นบ่ ฮังนกค่ะ ฮังนก คอนโดนกเพิ่นนั่นล่ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ลำดวนก็อัปเดตมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณในการรับชมนะคะ บ่อพักน้ำเนาะค่ะเนาะ เต็มอยู่จังซี่คือบ่อพักน้ำต้นตาลนะคะ เพิ่นสิเอาน้ำเข้ามาแบบนี้ละเพื่อนๆจ้ะ เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบ่อพักน้ำเพิ่นเพื่อนๆ เป็นหลายๆเนาะค่ะ นับบ่ถ้วน น่าจะได้อยู่ 40-50 เนาะค่ะเนาะ อยู่ต้นตาล มีต้นตาลต้นหนึ่ง มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนาะค่ะ เพื่อนๆจ้ะ แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกคือเก่า อัปเดตให้ดูเหมือนเดิมเนาะค่ะ เพื่อนๆ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้ะ มีอะไรสวยๆงามๆ แม่ลำดวนเห็นเพิ่น ถ้าไม่มีน้ำ ดินถูกแดดก็จะ หน้าดินก็จะแห้งเนาะค่ะ เพื่อนๆจ้ะ หน้าดินก็จะแห้งก็จะทำยากเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบเพื่อน อันนี้คือเป็นต้นตาลนะคะเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เพื่อนๆ ฮังนกเนาะค่ะเนาะ รังนกค่ะ ห้อยตุงตีนตุงตานอยู่มี บ่อพักน้ำเนาะค่ะเนาะ เต็มอยู่จังซี่คือบ่อพักน้ำ สูงคักสูงแน่เพื่อนๆ สูงคักสูงแน่ เห็นบ่พุ้นนะ ห้อยโอนตูนเอ็นเตนอยู่ มีแต่ฮังนกเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแน่พุ้นนะ น่าจะพามาชมนะคะเนาะค่ะเนาะ อัปเดตให้เบิ่งฝั่งนี้คือกันเพื่อนๆ เบิ่งนกดูพุ้นนะ นกย่างหากิน คันเพิ่นไถแล้วนกก็สิย่างเพื่อน อันนี้คือเป็นต้นตาลนะคะเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เพื่อนๆ ฮังนกเนาะค่ะเนาะ รังนกค่ะ ห้อยตุงตีนตุงตานอยู่มี บ่อพักน้ำเนาะค่ะเนาะ เต็มอยู่จังซี่คือบ่อพักน้ำ ถ้าไม่มีน้ำ ดินถูกแดดก็จะ หน้าดินก็จะแห้งเนาะค่ะ เพื่อนๆจ้ะ หน้าดินก็จะแห้งก็จะทำยากเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบนี้เพิ่นบ่ให้เผาทุ่งเผาท่าเพื่อนๆจ้ะ รัฐบาลเพิ่นรณรงค์ไม่ให้เผาทุ่งนา ไม่ให้เผาฟาง มันเป็นมลพิษตาลนะคะ เพิ่นสิเอาน้ำเข้ามาแบบนี้ละเพื่อนๆจ้ะ เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบ่อพักน้ำเพิ่นเพื่อนๆ สูงคักสูงแน่เพื่อนๆ สูงคักสูงแน่ เห็นบ่พุ้นนะ ห้อยโอนตูนเอ็นเตนอยู่ มีแต่ฮังนกเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแน่พุ้นนะ น่าจะมี เพิ่นบ่ให้เผาทุ่งเผาท่าเพื่อนๆจ้ะ รัฐบาลเพิ่นรณรงค์ไม่ให้เผาทุ่งนา ไม่ให้เผาฟาง มันเป็นมลพิษอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนาะค่ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกคือเก่า อัปเดตให้ดูเหมือนเดิมเนาะค่ะ เพื่อนๆ เอาน้ำมาใส่ขังไว้ ให้ดินข้างล่างมันนิ่มเนาะค่ะเนาะ ประโยชน์ก็คือ ไถ ไถ ไถไว้แล้ว เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ไถกลบตอเฟือง ตอฟางเนาะค่ะเนาะ กลบไว้ก็อยู่กลางทุ่งนา เพื่อนๆ เห็นบ่ ฮังนกค่ะ ฮังนก คอนโดนกเพิ่นนั่นล่ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็อัปเดตมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ ต้นตาลนะคะ เพิ่นสิเอาน้ำเข้ามาแบบนี้ละเพื่อนๆ จ้า เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบ่อพักน้ำเพิ่น เพื่อนๆ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเนาะค่ะเนาะ พุ้น ฝั่งทางพุ้นคือกัน เริ่มจะได้ทำนา นี่ก็ตอฟาง ก็เพิ่นก็สิเปื่อยไปนำน้ำ ก็สิเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอาผ่านมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ เพิ่นอยู่กลางทุ่งนา เพื่อนๆ เห็นบ่ ฮังนกค่ะ ฮังนก คอนโดนกเพิ่นนั่นล่ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ลำดวนก็อัปเดตมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มีอะไรสวยๆ งามๆ แม่ลำ